สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะฮะกับที่นี่ครับคลินิกไซเบอร์นะครับผม2หัวข้อครับวันนี้โดดเด่นมาแรงนะครับไม่มีใครยอมแพ้ใครให้เวลาโหวต1อาทิตย์นะครับปรากฏว่าหัวข้อที่1นะครับแจ้งความออนไลน์เกี่ยวกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สมัยนี้นะครับว่าถ้าโดนโกงแล้วเราจะเช็คยังไงเราจะตรวจสอบได้ไหมว่าร้านค้าร้านนี้ลงทะเบียนหรือไม่ หมายเลขบัญชีนี้ เคยมีใครร้องเรียนแล้วหรือยังหมายเลขบัญชีนี้เคยโกงใครมาไหมแล้วเวลาเราจะโอนเนี่ยเราเช็คก่อนโอนได้ที่ไหนนะครับหนึ่งหัวข้อแรกผ่านไปนะครับหัวข้อที่2นะฮะเป็นหัวข้อที่ได้รับการโหวตมากที่สุดในวันนี้แล้วอาจารย์ก็จะทำคลิปนี้แล้วก็ เปิดเผยเปิดโปงเลยนะฮะ ซึ่งจากประสบการณ์แล้วก็หน้าที่การงานที่ทำอยู่ตรงนี้หลังบ้านนักพัฒนาซอฟต์แวร์หรือผู้ดูแลระบบนั้นเราจะ เจาะเข้าไปให้ดูครับวันนี้ว่า เว็บพนันออนไลน์ การพนันออนไลน์ เรากำลังโดนเขาหลอกอยู่ไหม เว็บตรงเป็นอย่างไรเว็บเอเย่นเป็นแบบไหนแล้วกลยุทธ์ในการหลอกพวกเราให้ตายใจหรือติดเกมสล็อตติดเกมออนไลน์ มันเริ่มจากอะไรนะครับเขาใช้กลยุทธ์เขาใช้กลวิธีแบบไหนให้เราไม่รู้ตัวนะฮะทั้งที่เวลาเล่นไปเนี่ยมีแต่เสียอยู่แล้วนะครับอาจจะได้บ้างแต่ก็เป็นการได้แบบเศษเงินของเขา เพราะอะไรครับ มีอะไรหลายคนถามว่าล็อกยุทธได้จริงไหม วันนี้เราจะเปิดเข้าไปให้ดูเลยนะครับว่า ทุกครั้งที่เราเนี่ยเข้าไปสมัครในเว็บไซต์เขานะครับแพลตฟอร์มเนี่ยระบุอะไรไว้บ้างเขาทำอะไรกับเราได้บ้าง เงินที่เราโอนไป มันเป็นการเสี่ยงโชคของเราเองหรือเราโดนกำหนดเอาไว้แล้ววันนี้มีคำตอบให้แน่นอนครับ ก็สำหรับน้องๆที่จะเข้ามานะครับในเว็บไซต์นี้ก็เว็บไซต์ป้องกันภัยไซเบอร์นะครับผมก็จะมีข่าวจาก thaipolice.com นะครับมา เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยกันกระจาย เกี่ยวกับวัคซีนนะฮะให้ได้รับกันทั่วถึงนะครับก็สามารถแจ้งความออนไลน์ผ่าน AI Corporation ได้เลยนะครับผมเข้ามาเว็บไซต์นี้ก็จะมี หลากหลายความรู้ให้ได้เกี่ยว เก็บเป็นประสบการณ์ไปนะครับแล้วก็ สามารถนำไปใช้หรือต่อ ประโยชน์ได้ ในครอบครัวของเรา แล้วก็ตัวของเราเองด้วยนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับ เทคโนโลยีออนไลน์หลายๆสื่อหลายหลายแขนงเลยนะฮะที่อาจารย์เห็นว่ามีประโยชน์เนี่ยอาจารย์จะมารวมไว้เว็บไซต์นี้แล้วก็ให้ทุกคนนะครับเข้ามาศึกษา ให้เด็กๆเข้าถึงได้อย่างเต็มที่นะฮะเพราะว่าเป็นนโยบายความเป็นส่วนบุคคลนะครับของทาง Google บ้างแพลตฟอร์มของเว็บไซต์บ้างนะครับ บางครั้งอายุไม่ถึงก็เข้าดูไม่ได้ก็ไม่สามารถเข้าถึงเว็บไซต์เกี่ยวกับ ทางด้านกฎหมายแบบนี้ได้นะฮะอาจารย์ก็เลย เปิดเลยนะครับเปิดเป็นการสอนพิเศษนะฮะ ไลฟ์สดแบบ ให้ความรู้กันฟรีๆนะฮะ 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับก็มีหลายๆคนเข้ามาดูแล้วก็ชอบใจ เวลาอาจารย์พูดอะไรนะครับก็ตัวตนเป็นแบบนี้นะฮะ บางคนอาจจะเคยฟังแล้วบางคนไม่เคยฟังนะครับก็ ถ้ามีคำใดที่มันหยาบคายเกินไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะก่อนที่เราจะเข้า สู่ โลกแห่งการพนันที่บอกคำเดียวเลยครับว่าหลอกลวงแน่นอนนะฮะ ที่ยังไม่รู้ตัวนะต้องพูดแบบนี้หรือรู้ตัวแล้วแต่มันหยุดเล่นไม่ได้นะครับ ประมาณว่าดีชั่วรู้หมดแต่มันอดไม่ได้ที่จะต้องเติมมาครับต้องโอนเพราะว่ามันใกล้จะแตกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ในเมื่อทุกๆคนขอมาในไลฟ์สดเยอะมากเลยนะครับ อยากให้อาจารย์เปิดหลังบ้านให้ดูว่าถ้ามีโดเมนเนมหรือเราเป็นเจ้าของเว็บเนี่ยมันจะควบคุมอะไรได้บ้างอันนี้ขออ้างอิงสิทธิ์ขึ้นมานะครับวันนี้เราจะไม่ซูมเข้าไปให้เห็นชัดเจนเพื่อ ป้องกันนะครับสิทธิส่วนบุคคลนะฮะนโยบายความเป็นส่วนตัวด้วยแล้วก็เงื่อนไขการใช้บริการของแพลตฟอร์มเว็บไซต์นะครับ แต่จะพยายามนะอธิบายให้ชัดเจนและก็เข้าใจง่ายที่สุดนะฮะถือว่าฟังอาจารย์บ่นก็แล้วกันนะครับมีเพลงมันๆ ให้กระดิกนิ้วไปด้วยนะฮะ ทุกคนถามว่ามันสามารถล็อกยุทธได้ไหมถ้าเราสมัครไปแล้ว สังเกตดีๆตอนนี้ครับ มันรู้หมดครับแม้กระทั่งหมายเลข serial เครื่องของเรา เราใช้อินเทอร์เน็ตเครือข่ายอะไร ใช้ Windows ตัวไหนใช้ Safari ใช้ Android ใช้ Google Chrome หรือ iOS เล่น มันรู้ขนาดนี้แล้วทุกคนคิดว่ามันจะ ล็อกได้ไหมครับ ผมไม่ขอพูดตรงเกินไปและก็จะไม่ซูมให้เห็นตัวหนังสือที่ชัดเจนหรือตัวเท่าบ้านให้เอาไปประจานกันแบบนั้นไม่ใช่นะครับ ใครที่เคยฟังหรือเคยดูอาจารย์ไปแล้วก็จะ เข้าใจแล้วก็ รู้เหตุผลในการอธิบายไปแบบนี้นะฮะเนื่องจากตัวอาจารย์เองก็เป็นวิทยากร ประมาณว่าชอบพูดมากนะครับ ก็จะพยายามอธิบายไป ยืนยันว่าเราจะไม่ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะฮะ เราจะให้เห็นกันแบบชัดเจนเลยนะครับใครที่รู้ตัวแล้ว ลองดูอีกครั้งแล้วฟังตามผมไปอาจจะเลิกได้เลยนะครับ เพราะท้ายๆเราจะให้เห็นท่าไม้ตายของเว็บไซต์การพนันออนไลน์ครับว่า คุณไม่มีทางชนะเขา นี่เลยครับ แพลตฟอร์ม หรือหลังบ้านของเว็บพนันนะครับ จะมี domain name ย่อยออกมาก็คือเป็น web agent นะฮะเว็บพวกนี้จะไม่มีใบ cert รับรองครับกูจะโกงใครตอนไหนก็ได้ใครโอนมามึงเล่นแตกเยอะเกินไปกูไม่จ่ายประมาณนี้นะฮะ ต้องขออภัย บางคำพูดอาจจะไม่เหมาะสมแต่เราต้องการให้ถึงอารมณ์มากที่สุดนะครับกับการฟังการบรรยาย ควบคู่กับ แพลตฟอร์มตัวจริงเลยนะครับขอมาเราจัดให้ครับน้องๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางด้านแพลตฟอร์มของเว็บไซต์ ipaddress.com ด้วยนะครับทุกอย่างนะฮะฟังก์ชันของการควบคุม username ที่พวกเราเล่นเนี่ยนะครับ สามารถที่จะติดตาม เกี่ยวกับธุรกรรมนะครับติดตามอีเมลล็อกอีเมลยืนยันที่อยู่อีเมลของเราด้วยซ้ำไปนะฮะ เพื่อที่จะรู้ความเคลื่อนไหวนะครับมึงหลงโอนเข้ามาเล่นเมื่อไหร่ ก็ประมาณว่าวันนั้น กูได้ไก่ก็แล้วกันนะมากินอีกหนึ่งตัวประมาณนั้นนะครับ บางคนก็อาจจะฟลุกบ้างได้มาบ้างดีใจแทบตายพอย้อนกลับไปคิดอีกทีสลิปเป็นกองเลยครับ นะฮะ เดี๋ยวฟังอาจารย์อธิบายตามไปแล้วคิดตามไปเลยนะครับใครที่โอนไปบ่อยๆเป็นเหมือนที่อาจารย์พูดหรือไม่นะฮะ เริ่มต้นจาก1 username นะครับ ภายในอาทิตย์แรกนะฮะคุณจะอยู่ที่ประมาณ 80% หรือคุณเป็น new user user ใหม่แตกแน่นอนนะฮะปั่นสล็อตในมือยังไม่จิ้มถึง หน้าจอเลยครับโอ้โห มาแล้วครับ feature อะไร feature อะไรครับที่มันจะทำให้เราได้ตังค์นั่นก็คือ พอพูดปุ๊บนะครับ พออาจารย์พูดแบบนี้บางคนถึงกับยิ้มเลยที่อาจารย์พูดนั่นคือ scatter ใช่ไหมนะครับ แน่นอนครับว่ามันคือ scatter ฮะ New User 80% อัตราการชนะของคุณคุณได้แน่นอนครับ แต่หลังจากนั้นไปเขาก็จะเปลี่ยนมาอยู่ที่ประมาณ 50-50 นะฮะจากที่อาจารย์เคยไปช่วยเพื่อนทำเมื่อก่อนนะฮะยอมรับว่าเราเคยเข้าไปคุกคีอยู่ตรงนี้นะฮะแต่ว่าบางคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วอาจารย์ไม่กลัวเพื่อนโกรธเหรอถึงมาแบบนี้คือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาขัดขวางใครหรือไม่ได้ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยเขาเสียหายอะไรผมคนเดียวพูดเนี่ยอาจจะไม่มีใครเชื่อก็ได้นะครับดังนั้น ผมจะไม่แคร์เพื่อนผมเพราะตอนนี้มันรวยไปแล้วฮะ นะครับ ในส่วนนี้นะครับ หลังจาก 80% new user ของคุณก็จะกลายมาเป็นuser เก่าๆแล้วฮะ อีทีนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับ ให้ทุกคนสังเกตตอนนี้ดีๆนะครับ คุณสมัครมา user อะไร ยอดเงินเหลือเท่าไหร่ คุณเล่น bet กี่บาทมันรู้ขนาดนี้แล้วคุณยังคิดว่ามันจะให้คุณแตกใน bet หนักๆไหมครับ เคยไหมครับเกือบไปแล้วมึงเอ้ยเกือบไปแล้วตังหมดครับ ขอแม่ขอเมียไปเติมมาใหม่ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้จะชิบหายไม่ว่า คือประมาณว่า ในหลักสูตรของจิตวิทยานะฮะทำให้เหมือนว่าเกือบจะได้หรือให้ได้ก่อนเพื่อตายใจแล้ว คุณจะมีแต่คำว่าเกือบไปแล้วมึงเอ้ยเกือบไปแล้ว ก็ให้คนสังเกตดีๆนะฮะ ผมจะไม่อ้างอิงหรือไม่พูดหรือไม่ซูมเข้าไปให้ชัดเจนเกินไปเราจะพูดกันเหมือนเล่าสู่กันฟังหรือแชร์ประสบการณ์นะครับน้องๆขอมาเราก็จัดให้นะฮะ หลังจากที่ เราเหลือ50 50แล้วได้บ้างไม่ได้บ้างจากนั้นครับจะกลายเป็น user เก่าๆที่มันจะล็อกถาวรเลยครับ โดยการ ใช้ IP ล็อกไว้เลยครับ ครับผมก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆวันนี้นะครับที่อาจารย์ได้เอามาฝากเอามาเป็น เครื่องเตือนสติให้สำหรับทุกๆคนเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับตัวอาจารย์เองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะฮะแล้วก็ หลังจากที่เรารู้แล้วเราก็ควรให้คนอื่นรู้ด้วยนะครับโดยการส่งต่อวัคซีนนี้ออกไปนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ อยากจะเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับระบบตรงนี้มีคู่มือการใช้งานให้นะครับแจ้งความออนไลน์ก็ได้นะครับเว็บไซต์ครับ thaipolice.com นะฮะเข้ามาศึกษาได้ครับมีความรู้เกร็ดความรู้เยอะแยะมากมายนะฮะเพื่อที่จะไปส่งต่อให้กับครอบครัวของเราคนที่เรารักเพื่อที่เขาจะได้ปลอดภัยจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะก่อนจากกันไปวันนี้ครับขอขอบพระคุณนะฮะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเลยนะครับบริษัท Immortal HD Thailand ครับผมร้านน้องวีคาออดิโอนครปฐมนะฮะชมรมบิ๊กไบค์กล้วยไข่สี่สูบกำแพงเพชรครับผมนักศึกษาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะฮะราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับแล้วก็ ร้านก๋วยเตี๋ยวน้องเก๋โมบาย คลองลานกำแพงเพชรครับ ชมรมอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าดอยผาเขียวด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณอย่างสูง วันที่หน้าเจอกันใหม่ สำหรับอาทิตย์นี้ไปเลยครับ สวัสดีครับ